มาอีกหนึ่งคันครับสำหรับเจ้า Isuzu D-Max พบกับผมเช่นเคยครับช่างบิ๊กแห่งสถานีเฟิร์สการยางครับวันนี้พามาชม งานช่วงล่างครับว่ามีอะไรบ้างครับคันนี้ก็ <coughs> เริ่มด้วย ฝั่งนี้ก็ รื้อแล้วครับ ช่วงล่างมีอะไรบ้าง มาจะเล่าให้ฟังคราวนี้ลูกค้าถามในเพจ ช่างสร้างช่วงล่างนี่ยังเนี่ย ช่วงล่างคือ ระบบนี่ฮะ งานช่วงล่างคือจะมีปีกนกล่างปีกนกบนมีโช้คนี่ฮะลูกหมากกันโค้ง ก็ อันดับแรกก็คือนี่ลูกหมากแหลกไม้ตีกลองตกหลุมดังกล็อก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 นี่ครับตัวนี้ เขาเรียกไม้ตีกลองหรือศัพท์ช่างก็บางคนก็เรียก ลูกหมากแหลกครับผม ลูกหมากแหลกเสร็จลูกหมากปลายแหลกบางคนก็เอิ้นลูกหมากขั้นชัก บางคนก็เอิ้นลูกหมากปลายแหลกนี่ฮะ ตัวนี้ก็ดังเนื่องจาก หมดสภาพของการใช้งานนี่ครับ แตกเลยแล้วครับ และอันที่สอง อันนี้คือ ลูกหมากปีกนกบนนี่ฮะ ตักเด็กตักเด็กอันนี้ก็คือหลวมไปแล้วครับเรียบร้อย นี่หมุนได้เลยครับ ก็คือพวกนี้คือมันเป็น ลูกปืนครับ แล้วก็สักพักใช้ไปก็เกิดการหลวมเกิดการสึก จระบีแหงแน่ยังแน่ก็ประมาณนั้นครับแล้วก็ตัวนี้ลูกหมากปีกนกล่างครับ นี่อันนี้ก็หลวม ดังกล็อกกล็อกกล็อก รถพวกนี้คือต้องเช็คประจำครับถ้าตัวนี้หลุดหล่อแบะจอดตายข้างทางครับไปไซบ่ได้ครับเสียค่ารถยกอีก เมื่อไหร่ว่าเก่าครับแล้วก็จะมีบูชปีกนกตัวใน2ตัวครับแล้วก็จะมีโช้คหน้าคันนี้ก็ มีที่เสียโช้คหน้ายังใช้งานได้ครับแล้วก็จะมีลูกหมาก ปีกนกบน บูชปีกนกบนซ้ายขวาแล้วก็ลูกหมากปีกนกล่างครับ ถ้ามันหลวมจะเป็นยังไงนี่มาเบิ้งคันหลวมแล้วลูกหมากก็คือนำมีตำแหน่งพวงมาลัยที่มันเข้าตั้งศูนย์มาแล้วรถ ล้อมาตรงครับถ้าล้อไม่ตรงนี่ เห็นไหมฮะ ยางของเราก็จะหมดแบบนี้ครับ นี่ เห็นหอนลวดครับบัดนี้อันนี้โอ้จับแห้งบ่ได้บาดมือ ปวดแท้ๆเลยครับนี่ครับลวดออกแล้วครับ ก็ <coughs> นี่ฮะ พอหลวมรถของเราตั้งศูนย์ หน้าสัมผัสยางกินเต็มเสมอ รถคือรถได้ศูนย์ครับอันนี้คือรถกินนอกกินในยางกินนอกกินในคือรถไม่ได้ศูนย์ก็คือเกิดจากช่วงล่างของเราครับตั้งศูนย์ แล้วมันตรงอยู่แต่ช่วงล่างเราหลวมก็มีค่าเท่าเดิมครับมันไหลหนีขึ้นเราครับ ก็ คันนี้เป็น Isuzu D-Max รถส่งของ ก็เอามาให้เรา ดูแลให้ครับ คันนี้ก็เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนยางหน้าใหม่แล้วก็เปลี่ยนช่วงล่าง ครับผม ก็อีกหนึ่งคันครับ เอามาให้ชมกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ